โอเคครับวันนี้นะครับมาพบกับช่อง M ดุยนะครับผม M ดุยนะโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาถึงวิธีการทำสีสังเขปนะครับผม ขั้นแรกเลยนะครับเข้าไปใน Google นะครับ นี่ครับ เข้าไปใน Google นะครับ นี่เขียนว่าโค้ดสีฟีฟายนะครับ แล้วมันก็ตรงนี้เลยนะครับ100สีนำไปใช้ได้เลยนะครับแต่มาใช้ในเกมได้นะ แต่มาทำด้วยอะไรก็ได้นะครับโค้ดสีนะ โค้ดสีนี่เลย นี่อย่างเท่ เยเดอร์
มาแต่ไม่ใจนี่ยานี่มาแต่อ้อมนี่
เนี่ยครับ100สีนะครับ
มาเด็กแล่
นี่หลายสีนะครับ
นี่อ่ะ
นี่เลยครับผมจะเลือกเป็น
ตัวที่ให้เออ
0
ไม่ใจปลื้มรุ่นแรกไม่ใจมันมิ้นเลย
Yellow นะครับ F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  4ตัวนะครับ F F
ไม่กูตายกูตาย
F F 0 0 Yellow นะครับโอเค นะครับผมโอเคครับแต่ตอนนี้นะครับทุกคนก็ สามารถเข้าเกมได้เลยนะครับผม นะครับสามารถเข้าเกมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจบกันแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับในการ กิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในเกมฟีฟายนะครับผมขอบคุณครับไปแล้วนะบ๊ายบาย